เจ้าชื่อหยังก่อ <laughs> ผมชื่อกำลังใจครับ บางเทื่อก็เห็นคนเอิ้นเจ้าบ่าวหนองหานซั่นน่ะ บางครั้งบางเทื่อ บางครั้งเขาเอิ้นผมว่าบ่าวหนองหาน บางคนก็เอิ้นท่านจอม บางครั้งบางเทื่อเขาเอิ้นผมกำลังใจคนทำงาน บางครั้งเขาเอิ้นจอมยุทธ จอมยุทธมีดสั้นว่าซั่น มาหยังล่ะ อ๋อ ผมมาถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปว่าติ ก็ผมคิดได้หยังผมก็ถ่ายไปเลยครับ ถ่ายหยังก็ถ่ายไปโลด จะเฮ็ดคลิปแนวใดแน่ล่ะ ก็มีหลายอย่างอยู่ครับ แต่ละคลิปแต่ละอย่างเนี่ยเบิ่งบ่ มันเป็นแต่เบิ่งซ้ำบ่ล่ะ จักสิมีคนเบิ่งบ่บุ ผมก็ถ่ายไปจั่งซั้นล่ะ มีหยังก็ถ่ายลงไปเลย ยกตัวอย่างเบิ่ง มีคลิปหยังแน่ล่ะ เป็นจอมยุทธมีดสั้นว่าซั่น เขาผู้นี้ได้รับฉายาว่า จอมยุทธกระบี่ไร้เทียมทาน ก็คือไม่มีกระเทียมทานนั่นเอง จอมยุทธกำลังจะชักดาบ จอมยุทธไร้น้ำ ณ เขาเหลียงซาน ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง จอมยุทธผู้นี้เขาได้เดินทางมาจากไกล มาพำนักอยู่ใต้ต้นไม้อันร่มรื่น เย็นสบาย มีลมโชยเบาๆ เป็นฤดูใบไม้ร่วง ใกล้หมู่บ้านเหมิงงำหอย มีคำกล่าวไว้ว่า 10 ปีแก้แค้นยังไม่สาย แต่นี่เขา 10 ปีจอมยุทธผู้นี้ ไม่เคยลืมเลือน ไม่เคยลืมเลย ไม่เคยลืมความหลังครั้งอดีต ที่เขาได้อยู่กับคนรักของเขา ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้ว ใบไม้เริ่มร่วงโรย ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคนรักของเขา ทุกครั้งทุกคราน้ำตาก็ไหลซึม แล้วกะจอมยุทธฝึกวิชา ฝึกวิชา ใช้พลังลมปราณ ยะ ยะ อึ๊บ
Oh no!
แล้วก็นักมวยเหยียบหนาม เขาคนนี้เขาเป็นมวยซุ่มนะครับ เป็นนักมวยป่าไผ่ ชื่อของเขาคือหลับสนิทศิษย์ปลุกขึ้นนะครับ ฉายาของเขาคือไอ้หมัดสักเหล็ก ตอนนี้กำลังไหว้ครูนะครับ ก็นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว ก็ท่านผู้ชมก็ดูดีละเขาไปเหมือนตอนนี้กำลังกระทืบคู่ต่อสู้นะครับ เอ้า เอ้า เป็นอะไร <laughs> หลับสนิทเป็นอะไรครับ <laughs> เออ หลับสนิทเหยียบหนามนะครับ <laughs> แล้วก็มีฮาสะลอย ต่อไปหน่อยสิเว้าเรื่องสะลอย อยากกินข่อยปลูกไส้พะร้อยหอย อยากมีสอย ให้ข่อยพลอยตีมอย อยากมีคนมาบอยให้ข่อยมอยได้ก่อย อยากมีสีสอยให้น้อยน้อยดอยก่อยไฟ อยากอ้อยให้อ้อยน้อยย้อยหน่อย อยากกินปลาควายแบกหอยขุนควาย แล้วก็มีคาถาขอเลี้ยว นะโมตัดเสียวนะ นะเลี้ยวตัดดี นะมีจงให้ นะเลี้ยวจงได้ นะไม้จงผ่าน นะโมนะมิจิตใจจดจ่อ นะโมนะมัตอปัตติโส อปัตติเลี้ยว อปัตติเสียว อปัตติเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว อปัตติเสียว เสียว มีอีกบ่ล่ะ มีหลายอย่างอยู่ครับ มีหลายอย่างกว่านี้อยู่ บางเทื่อก็มีความรู้ ความรู้บ่ค่อยมีปานใดดอกครับ อ๋อ จั่งซั่นดอกว่าติ